วันนี้เอาเกมเก่าที่รายการนี้เขาเลิกทำไปแล้วเอามาลอก เขาคงไม่ว่าอะไรนะคะร้องล่าเนื้อ
มาเลยมาเลย
ซึ่งเกมเนี้ยจะบอกว่าพี่สองคนน่ะเคยเล่นกันแล้วด้วยเคยไปออกรายการนี้มาแล้วด้วย
หนูก็ไม่เคย
แต่นางจำได้เบสจำได้ใช่ไหมว่ามีอันนี้
แต่เคยดูเคยดู
ซึ่งกติกาคือ
เพื่อนในทีมจะเป็นคนเลือกเพลงให้จะมี list เพลงอยู่เดาเองว่าเพื่อนน่ะน่าจะร้องเพลงอันเนี้ยได้ครบทุกอย่าง
อ่า
อืม
เป๊ะทุกพยางค์ที่ซึ่งอันและเธออะไรเงี้ยก็ต้องมาให้ถูกต้อง
อ่า สลับกันสลับกัน
อ่าสลับกัน
โอเค
นะอาจจะเริ่มด้วยคุณยายก่อนวันนี้พี่เจนนี่ใส่หูฟังไว้ก่อนมันมีอยู่สามเพลงใช่ป่ะเพลงนี้น่าจะไม่ได้เพลงนี้ผู้ชายไปหน่อย
อ่ะ
ส่วนเพลงนี้เจ๊ชอบมารีเนี่ยเหมือนจะเก่าไปนิดนึงแต่คิดว่าเพลงนี้น่าจะไม่พลาด เพราะจริงๆเพลงนี้เคยลองด้วยกันมาแล้วด้วยและเพลงที่ดิฉันเลือกให้คุณเจนนี่นั่นคือเพลง
โปเตโต้ปา
กูเลือกคิดมากอ่ะ
คิดมากปามี่เหรอ
ใช่
กูคิดมากเลยตอนเนี้ย
พอไปค่ะ
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันเสียใจความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป กับความและความรักของเรายังคงเหมือนเดิม ขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ถูกไหมอะ
เธอเราว่ามั่นใจจะบอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักทีใช่ไหมเมื่อกี้เราก็มั่นใช่ไหม
มั่นใจมั่นใจ
เออ
มันนี่คือมึงด่ากูปะ
ไม่แล้วมึงมั่นใจป่ะตอนเนี้ย
มัน ไม่มั่นใจเลยอ่ะบอกกับฉันให้ฉันมั่นใจอ่ะฉันลองมั่นใจให้ฉันมั่นใจสักที
มาดูว่า ถูกไปกี่คำนะคะ เฉลยค่ะ
ว้าย เก่งมา
ฉันนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
ก
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
อ่าตอนนี้ทีมของคุณยายกับเจนนี่นะคะถูกไปหมดเลยเลิศ
เก่งอ่ะ
ไปที่ทีมนี้บ้าง
อุ้ย
อืม
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
จากคนอื่นไกลอันนี้หนูรู้จัก
เออ
ยุคเก้าสิบ
อ่ะ
mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อน
อ่า
อันนี้น่าจะยาก
ชาวนากับงูเห่า ที่มันตื้อ
ใช่ใช่ใช่
ตืด ตืดอันนี้แมนนะ
เอ้ย
หนูขอเลือกอันนี้
อ่าโอเค และเพลงสามเพลงที่อยู่ใน list คือสามเพลงนี้
จากคนอื่นคนไกลมาชาชาวนากับงูเห่าไฟภูมิแพ้กรุงเทพ
โอ้โห ชาวนากับงูเห่า ผมแพ้กรุงเทพไม่ได้เลย ไม่เลือกอย่าบอกนะ
อ่ะและเพลงที่เบสเลือกให้ปิงปองคือเพลงนี้ค่ะ
โอ้ ป้าไปตามหาแม่ป้า เฮ้ยอะไรอ่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะทุกคน เมืองหลวงคนและฝุ่นมากมายเมื่อสูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ จะมาแล้วปะเนี่ย แต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกินขอร้องเธออย่าเมินโปรดรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักก
เขาก็เขียนัเขาก็เขียนเขาก็เขียนอยู่เนี่ยเขาก็เขียน
น
อ้าว พอพอ เอาเมื่อกี้ร้องว่าอะไรนะ
ร้องผิด โทษนะก็ไม่รู้ด้วยว่าร้องอะไร ก็ร้องไปเพราะยังไงมันอยากไม่อยากมองให้เสีย
โอ้ยก็ไม่แน่เมื่อกี้ปิงปองร้องว่า
ขอร้องจงอย่าเมิน โปรดรักษาใจ
ขอร้องจงอย่าเมินโปรดรักษาใจมาดูสิ
ช่วย เฮ้ยไม่ได้หรอกอายอ่ะ
ขอร้อง
ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
ให้เธอ
ขอร้องเธออย่าเมินโปรดรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
เอาก็ถูกนี่ค่ะ ผิดไปสามจุดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นลบสามคะแนนไป
โอ้ ย
เน้นเข้าร่วม
ไม่เป็นไร
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
เน้นเข้าร่วมสุดๆใช่
อันนี้อันนี้ ยังศูนย์แต้มอยู่อันนี้ลบสาม
โอ้ยรอดอ่ะ
ทางฉันอาจจะลบไปที่สิบหกก็ได้ ในความโบราณโบราณของฉัน
เดี๋ยวหนูมั่นใจหนูเลือกเพลงที่ยายร้องได้แน่ๆ
อ่ะ ได้สิได้สินี่ก็มัน
อยากเขาถนัดเพลงโบราณโบราณ
เอ อ
เออและสามเพลงของยายก็คือพริกขี้หน
อ๋อ
ู ด้วยรักและปลาท
โอ้โหได้
ู
โอ้ยได้หมด
หมดเลย
เออ รักเธอสุดหัวใจอุ้ยฉันตัดด้วยรักและปลาทูทิ้งดีกว่ามันดูง่ายไปในหัวอยากเอออยากเลือกพริกขี้หนูแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากให้ยายโชว์ความสามารถในเพลงรักเธอสุดหัวใจ
อยู่แล้วป่ะ
หัวใจเอออ่า
เอา
นั่น
challenge
ไงดีเออ
แหละนั่นแหละ
challenge challenge
ได้โชว์ skill เสียงด้วยไง
เออ
และนี่คือสามเพลงของคุณยายค่ะ พริกขี้หนูรักเธอสุดหัวใจด้วยรักและปรารถ
เออ
อุ้ย
อันไหนได้ที่สุดอันไหนได้ที่สุด
พริกขี้หนู
นานอย่างที่เราคิด
อ่าเห็นไหมอย่างที่กูบอกยายได้พริกขี้หนูที่สุดอันไหนไม่ได้สุด
อย่างที่เราคิดเลย
กล้องสหรัฐ
และนี่
และคิดว่าคิดว่าหนูเลือกเพลงไหนให้สามเพลงนี้
มอสปฏิภาณ
มอสปฏิภาณนะคะและเพลงนี้คือเพลงที่เจนนี่เลือกให้คุณยายป๋อมแป๋มค่ะ
เออ
เหลืออีกกี่วัน อีกกี่คืน ที่จะมีเธอ เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอกับความสดใส เวลามีน้อย เหลือเกิน ที่ให้ฉันได้เตรียมหัวใจ ว่าภาพที่เคยเห็นไม่นาน จะเป็นแค่ความหลังไป แต่งแต่งแต่ง ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ ได้แต่ย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ
โอ๊ย มาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมี
มั่นใจไหม มั่นใจไหมเหมือนผิดแค่คำเดียวสำหรับหนูนะหนูตัวหนูหนูแค่ผิดคำเดียว
อ่ะฉันพูดเลยว่าบรรทัดเนี้ยแต่ง
แต่งเองเหรอ
เฮ้ยถูกถูกถูกเหมือนมีคำเชื่อได้หรืออะไรสักอย่าง
แต่งเอาจากสัญชาตญาณมาก
อ่ะมาดูเฉลยค่ะ
ฉันร้องว่าได้แต่เหรอ
จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และที่ย้ำ
และจะย้ำอ๋อ
ซ้ำๆ
ได้แต่ย้ำซ้ำๆ
จากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ
อ๋อ
เออ
ผิดไปสองที่
สองหรอ
ได้แต่ย้ำซ้ำๆจริงๆแหละคือและและจะย้ำซ้ำๆ
อ๋อ
เอ้างั้น
เพราะฉะนั้น
อันเดียว
งั้นหนูก็ไม่ต้องแข่งแล้วดิ
เฮ้ยแข่งสักหน่อยแข่งสักหน่อย
แกต้องเล่นนะแกต้องเล่นนะ
เพราะฉะนั้นคุณยาย ลบสองเออ
แต่เก่งมากเป็นหนูก็คือน่าจะผิดเยอะกว่านี้
เก่งอ่ะ อุ้ย
ก็ดีนะหนูไม่ต้องกดดัน
เออไม่ต้องกดดันเพราะฉันทำเละไว้แล้ว
ใช่
เลิศ
ตรงเนี้ยจะจะเป็นแค่ลบสามหรือเป็นลบสิบสี่สิบห้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเท่านั้นเอง
เออ เออ
เอาแล้วหนูใส่เลยนะ
ใส่เหรอ
และนี่คือสามเพลงของเบสค่ะไหนจ๊ะ
ฉันได้อันนี้
อะไรจ๊ะ
จะรักหรือจะร้าย
อุ้ย
โอ้ยหรอ
เชือกวิเศษ
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยยากอ่ะยากมองได้แต่อย่าชอบ
ได้
<laughs>
รอรอรอเออ
โอเค
อ่ะ
นั้นขอเลือกเพลงนี้ให้กับคุณเบสค่ะ
โอเค
และนี่คือสามเพลงของเบสค่ะ
เชือกวิเศษ
เชือกวิเศษจะรักหรือจะร้ายมองได้แต่อย่าชอบ
มองได้แต่อย่าชอบมีเพลงไหนที่ไม่ได้เลยป่ะอันนี้ไม่ได้เลย
เออ
เออมองได้แต่อย่าชอบ
เย้ เกือบแล้วเกือบจะเลือกแล้วตายแล้ว
เพลงไหนร้องร้องได้ที่สุด
เออ
ทุกเพลงได้หมดเลย
และเพลงที่ปิงปองเลือกให้เบสนะคะคือเพลงนี้ค่ะ
เลิศจริงๆ
แป๊บเดียวนะถ้ามึงผิดเยอะที่สุดนะ
ฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู ฮ่า ฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู ฮ่า กี่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย เรากับเธอฉันดีมากมายแต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เราเคยไว้ใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
ยังยังยังไม่เฉลย
ยังไม่ยังไม่เฉลยไม่เฉลย
ยังไงยังไง
กูโอ
ไหนเฉลยสิ
ว้าย
มั่นใจมั่นใจขนาดไหน
มั่นใจไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะท่อนท่อนตอนนี้ลองว่ายังไงนะ
ใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหนบอกฉันสักทีได้
ได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะลา
ไหม เธอจะรักหรือเธอจะ ร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน
อยากรู้ถึงความจริงค่ะ
ไม่อยากเสียใจเสียน้ำต
เสียน้ำตา
เฉล
า
อ่า
ยค่ะ ถูกไปหมดเลย
ต้องการสิ่งใด บอกฉันสักทีได้ไหม
เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน
ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
เย้ เอาเพราะฉะนั้นถือว่าสูสีวันนี้ทีมเจนนี่กับคุณยายชนะไปลบสองต่อลบสาม
เย้
หมดหรือยังเรื่องราวความรักของเธอ
หมดแล้วตอนนี้โสดหาให้หน่อยค่ะ
โอ้โหมองมองประกวาดตามองพวกกูกันด้วยค่ะอ่ะฝากผลงานนิดนึงทั้ง
ก็
ละครแล้วก็ช่องของหนูด้วย
ใน YouTube ค่ะคำสิง Family Channel นะคะก็กด Subscribe กันเยอะๆค่ะแล้วก็ละครนะคะมีเรื่องรักคุณเท่าช้างแล้วก็นางฟ้ากรรมกรค่ะน่าจะกลางปีนะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญเบสคำสิงค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออ โอ้ฉันลืมถามอย่างหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
นะคะ
คือเธอนามสกุลคำสิงห์แล้วเป็นญาติอะไรกับมนต์สิทธิ์คำสร้อยปะ
เทือกเทือก
ไปโฆษณาไปช่วงหน้าฟรีฟอร์มเด้อ
จ้าอยากรู้ก็ไม่ต้องตอบเนาะ